อำเภอดอยหลวงขอเชิญชวนภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไปนะคะ ร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังเป็นการป้องกันและลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ลดมลภาวะที่เป็นพิษจากฝุ่นละอองและหมอกควัน เป็นการปลูกต้นไม้ในใจคน ซึ่งบริเวณสถานที่ที่เราจะมีการจัดกิจกรรมนะคะ ก็คือบริเวณป่าสงวนแห่งชาติป่าสบกกฝั่งขวา บ้านร่มแก้ว ตำบลปงน้อย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย หนึ่งคน หนึ่งต้น หนึ่งพลัง มาร่วมกันอนุรักษ์ป่าไม้กันนะคะ